คำเตือน รายการต่อไปนี้ไม่เหมาะกับเด็กน้อยที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีขึ้นไป เด็กน้อยอย่าหาเฮ็ดหาทำเด้อขันสู้ทำกูสิไปซ้อแม่สูเด้
ก็สวัสดีครับผมมื้อนี้เจอกับสาวถ้ำมาหาสาวถ้ำอยู่บ้านครับเด้อคิดฮอดนางหลาย ลุยต่อบ่ต้องบอกหยังกันหลายครับผม สาวถ้ำแม่นบ่เบ็ด100พอปะ มาเบิ่งสาวถ้ำที่แจกโชคแจกหยังเฮาบ่ไปเลย กับช่องเก๋ไก๋ไซร์โค้งครับไปเบิ่งว่าสาวถ้ำสิให้โอกาสบ่มื้อนี้ มางอมาเนี้ยมาซองเบิ่งเด้อหล่ะเอ้ย เออสาวถ้ำเปิดตัวดี เปิดตัวดีมีใช้ไปกว่าครึ่งนะจ๊ะ ต่อเลยครับผม ยังต้องแต้งต้องแต้งอยู่จักใดบ่ได้ ไปเร็วๆรัวๆเลยครับเวลามีจำกัด กดเองเลยเราบ่ต้องไปใส่ฝีมือจากผู้อื่นกดเองเลย เล่นตามใจเราไปเลยนะจ๊ะเล่นตามใจเราไปเลยเล่นตามใจเราไปเลยไม่ต้องซีเรียสเล่นตามใจไปเลยนะครับผม ไม่ต้องหวังพึ่งใครนะครับ เข้าเกมแล้วก็กดไปเลยครับกับสล็อต PG สล็อตแตกง่ายนะครับผมกับสาวถ้ำนะครับวันนี้สาวถ้ำ อยู่กับช่องของเขาเด้อ เก๋ไก๋ไซร์โค้งครับผมตาบอดเบิ่งฟรีตาดี20 บาท อยากดูก็ดูไม่อยากดูก็ต้องดูนะครับผม ช่องของเขากับอยู่กับน้องทำครับเมื่อนี้ โอ้ยไล่ตาได้ทำเว้ย อยู่กับสาวถ้ำนะจ๊ะสาวถ้ำมาดูกันว่าสาวถ้ำจะเป็นยังไงครับจะแตกไหม สาวถ้ำสิแตกว่าเบิ่งดู จะแตกดีเหมือนเกมแมวไหมจะแตกดีเหมือนค็อกเทลไนท์ไหมดูก่อนนะสาวถ้ำนะสาวถ้ำนะ เออแกตเตอร์บอ ยังดี ต่อไปครับผม กับสาวถ้ำ ได้เรื่อยๆแบบนี้ก็ได้ไม่ต้องแตกเยอะมา scatter มาลูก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 ไปไหนเอามีลุ้นอีกอยู่มีลุ้นอยู่ ลุ้นหน่อยฮะ เออมีลุ้นอีกอยู่ ตึกตึกอีกแล้ว พุกลิก ปึ้งโอ้บ่ได้ซับ ไม่เป็นไรครับ scatter ประมาณเลยน้องถามเอ้ยไอ้ร้อยอยู่ได้ดิ กับอากาศร้อนๆเข้าไปได้ทำห้อนก็เก้าอีก ต่อเลยครับผมช่องเก๋ไก๋ไซร์โค้งสร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด้อครับผม ดูให้สนุก ดูเพื่อความสนุกสนานนะครับผมกับเกมสาวถ้ำ กับสล็อต PG กับช่องเก๋ไก๋ไซร์โค้งนะครับผม เอาต่อเลยเข้าไปเร็วๆเลยมันฮ้อนเลย หัวกับฮ้อน อากาศกับฮ้อน น้องทำกับมิดจัดเลย สาวทำสาวทำ สาวทำอยู่ไหนสาวทำ จัดมาสิสาวทำ จัดมาสิสาวทำ สาวทำ มาจัดมาสักดอกที โอ้บ่มาเลย สองรอบนะลุ้นสองรอบแล้วนะ ถ้าได้ scatter นี่โอ้โหชัวร์มาก สาวถามเอ้ยมาเด้อสาวถาม ก็ให้กันไหมมิดซีรีส์ได้ไหน30 บาทเก่า คูณสองเพื่ออะไรคูณหนึ่งแล้ว มิดจัด สาวทำเอ้ยสาวทำเป็นยังไงเนาะสาวทำเอ้ย มีซีรีส์แต่ครับผมหูอื้อแล้วเด้อไอ้หูอื้อแล้วเด้อ เป็นยังไงเนาะมีจัดแต่เนาะ บาทช่องอื่นเขาเล่นนะแตกเอาแตกเอา เล่น10 บาทได้กำไรเป็นหมื่นไปช่องเขานี่ มีล้านนึงเสียล้านนึงตัวนี้ เอาทั้งเล่นทั้งจมละเพื่อความบันเทิงเนาะเพื่อความสนุกสนาน ทั้งเล่นทั้งจมเขา ช่องปืนเขาเนี่ยแตกเอาแตกเอาเป็นแสนเป็นหมื่น ช่องเขาเนี่ยเสียอย่างเดียวโอ้ยงงมากเอาต่อไป เผื่อน้องถ้ำจะเห็นใจเรา scatter สิ โอ้ยโอกาสรุ่นหน่อยแล้วกัน ต่อไป สร้างมาเพื่อความบันเทิงนะครับผมกับช่องเก๋ไก๋ไส้โค้งสำหรับ PG ครับผม มีเกมใหม่แนะนำเข้ามาก็มากดดูเลยครับผมเราจะ เล่นเกมทุกเกมให้ดูนะครับผม แต่ละเกมก็ต่างกันอยู่เนี่ยแล้วแต่คนมักได้ครับ สาวทำ อยู่กับเราครับเกมสาวทำครับวันนี้ สล็อต PG นะครับ โอ้ยผมมาเว้ย เปิดอันมากมาอันง่ายง่ายอันได้หลายๆทั่วมากเดียวเนี่ยวะ คือตัก เขียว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  บางหน้าแดงๆทั่วมากเนี่ยวะ อะไรมึงอยากชุดโกโกวามาทำไมไม่เอาอยู่กับสาวถ้ำอยู่จะมาโกโกวาเลย ต่อ สล็อต PG ของเรา เป็นไงมีจัดเลยสาวถ้ำเอ้ย มาสิ มาสิสักครั้ง มาสิสักครั้งยังให้ลุ้นอยู่ รุ่นหน่อยรุ่นหลายก็รุ่นนึกเอาละ โอ้ย ไม่หนุกแล้วว่าทำไม่แจก scatter พี่เลยอ่ะ ไอ้กระถายอยู่นี่แหละมาไหมมาไหมสาวทำเฮ้ยสาวทำ กลยุทธ์ในการหลอกลวงสาวถ้ำให้ออกจากถ้ำคือกดไปเรื่อยๆ แล้วตังเราจะหายไป เบาเหรียญเด้อเบาเหรียญเด้อสนุกสนานกันไปนะครับ300กับเงินเอาไปก่อน ว่าปวดเอวแล้วเด้อนั่งถ่ายรูปเติบด้วยสาวทำได้ดิ นั่นอีหยังนั่น ทีละ1,000 2,000ได้ไหมเนาะ อีก อย่าหยุดแค่นี้ มาอีกดู เอาอีก สาวทำ เจ้าก็ให้ไอ้แบบนี้ตลอดดู มา scatter มาเลย scatter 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 อย่างนี้สิลูกอย่างนี้สิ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  จัดไปนะสาวทำนะจัดมาพี่เลยนะครับผมมาดูกันเลยครับผมทุกคนมาเบิ่งกันเลย เสียหายยังกันบ่เสียหายยังกันบ่ อีก มันต้องได้สิโอ้ได้เทละ10 บาทก็ไหวแตกรัวๆใหญ่ๆเป่งๆด้วยลูกเลย คูณไปคูณ6ดูตอนนี้ ผมไม่คูณเลยคูณสิ คูณไปอีก คูณ8แล้วเร็วๆ ตึง บูย่าคูณ8มาอีก คูณ10แล้วคูณ10แล้วเร็วอีก3ครั้ง คูณ10แล้วเร็วๆๆคูณ10แล้ว คูณ10แล้วคูณ10แล้วมาอีก อีก อีกลูกอีก ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้าย บ่ได้ เอา ดีกว่าเสียนะครับดีกว่าเสียช่องของเราไม่ต้องเอาเยอะเอาทีละนิดทีละน้อย มันกับช่องเก๋ไก๋ไซโค้งนะครับมันสนุกสนานกันนะจ๊ะ โอ้ยากตลอดเลยเนี่ย โอ้เลี้ยงแบบไหนก็ได้เลย มาอีกมาอีกสิเขียวๆลงมาอีกสิ คูณไป คูณเอาหน่าท้องมาคูณเร็วๆ คูณไปอีก ไป scatter แค่ดู อีก อีกสิลูกอีกสิ สาวทำสาวทำจัดมาอีกสาวทำ เก๋ไก๋ไซโค้งนะครับผมเกมสาวทำมวนๆกันเด้อครับผม บูยากแล้วครับ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา กดผิดชีวิตเปลี่ยนนะ ไม่เอาไม่เอา Scatter มีจริงแต่ว่าจะดีไหมหรือไม่ดี โอเคครับผมช่องเก๋ไก๋ไซโค้งครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ดูเพื่อความบันเทิงเด้อกับสล็อต PG นะจ๊ะ เบื้องมันมวนกันครับผม แตกที่ได้เงินแสนเงินล้านน้ำเขากาบอแมนครับช่องของเขาสั่งมาเพื่อความบันเทิงครับผม ไม่ใช่มีเท่าไหร่ใส่เท่านั้นนะครับผมเบิ่งเพื่อความบันเทิงเพื่อความมวนครับความมันความสนุก ได้จริงเจ็บจริงเสียจริงครับผม เอาอย่างอีก โอ้ยเน็ตจัดเลยของหูย่าเลย สีแดงๆอ่ะมาดิ โอเค เราจะกดอีก เท่าไหร่ดีเดี๋ยวดูก่อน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  เราจะกดอีก4ครั้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม4ครั้งสุดท้ายเท่านั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผม เพราะว่ามันร้อนมาก ครั้งที่1นะครับครั้งที่2นะจ๊ะ โอ้ไล่ตาได้ครับผมสาวทำเอ้ย ครั้งที่3นะครับ โอ้เย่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  ครั้งสุดท้ายนะครับสำหรับช่องของเราครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะจบกันเพียงเท่านี้นะครับสั่งมาบอกความบันเทิงบอกความมวลเด้อครับผมสำหรับช่องเก๋ไก๋ไซโครครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมสล็อตPGครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ